คอคาร์บอน คอคาร์บอนคืออะไร ใครๆก็พูดถึงคอคาร์บอน มันคืออะไร มันก็คือปื้นดำๆที่คอ ที่เหมือนขี้ไคลแต่ขัดยังไงก็ไม่ออก เกิดจากอะไร และมีวิธีแก้ยังไง ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะวิธีแก้อยู่ท้ายคลิปชื่อจริงๆของคอคาร์บอนหรือคอดำๆเนี่ยเรียกว่า acanthosis nigricans เกิดจากการที่ตับอ่อนหลั่งอินซูลินออกมามากเกินไป เนื่องจากภาวะดื้ออินซูลิน พออินซูลินสูงก็จะไปกระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังบางชนิดโตผิดปกติ จนทำให้ผิวที่คอ รักแร้ ขาหนีบ หนาและดำขึ้น ปื้นดำแบบนี้ไม่ได้แค่ทำให้เราดูไม่ดีดูไม่สะอาดนะคะ แต่มันเป็นสัญญาณที่เตือนว่าเราอาจจะมีโรคเรื้อรังอย่างโรคเบาหวาน หรือโรคอ้วน ใครที่มีปัญหาคอคาร์บอนและอยากหาย ก็ต้องแก้จากต้นเหตุก็คือภาวะดื้ออินซูลิน วิธีแก้ก็ไม่ยาก เริ่มจากทำสามอย่างนี้เลยค่ะ หนึ่ง เพิ่มไฟเบอร์ในมื้ออาหารเพื่อช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล สอง ทำ ไอ เอฟ จะช่วยทำให้ระดับอินซูลินลดลง ร่างกายได้พักผ่อนและเผาผลาญได้ดีขึ้น สาม ลดน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตแปรรูป เพิ่มโปรตีนและไขมันดีในมื้ออาหาร ทำให้อิ่มนานและรักษาระดับน้ำตาลได้ไม่เหวี่ยง แต่ถ้าการปรับพฤติกรรมเป็นเรื่องยากสำหรับคุณ แต่ก็อยากแก้ปัญหาคอคาร์บอนแบบมีตัวช่วย ทักมาหาบุ๋มได้เลยค่ะ แล้วเจอกัน บาย